มึงไป มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ย รถกูเนี่ย เอ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้
จะไปยังไง
มึงมายังไงเนี่ย
เกม
มึงไป มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ย รถกูเนี่ย ไอ้ ชิบหายแล้ว ไอ้
จะไปยังไง
มึงมายังไงเนี่ย
เกมยา
อาปาจิเย่ มายังไงเนี่ย
มายังไง
ชิหายแล้ว
เออ ได้ ตะกี้
มายังไงเนี่ย
ไปจอดนู่น
ชิหายแล้ว
เออ ได้ ตะกี้
มายังไงเนี่ย
ไปจอดนู่นสิ